วีรกรรมเตียวหุยเอ็กเต็กที่สะพานเตียงปันเกี้ยว ขุนศึกเตียวหุยมีชื่อเต็มว่าเตียวหุยเอ็กเต็กเป็นชาวเมืองต้นกวนเหมือนกับเล่าปี่ หากจะกล่าวถึงวีรกรรมอันโดดเด่นของเตียวหุยแล้ว ก็มีเหตุการณ์ที่เตียวหุยได้ใช้กลอุบายที่หลอกโจโฉได้บ้าง แต่ก็มีจุดบอดของกลอุบายอยู่บ้าง ที่หลอกโจโฉได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่ก็นับได้ว่าเป็นกลอุบายของเตียวหุยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ถึงแม้จะขาดความรอบคอบในการวางกลอุบายของเขาไปบ้าง วีรกรรมนั้นก็คือ วีรกรรมที่สะพานเตียงปันเกี้ยว เหตุการณ์ที่สะพานเตียงปันเกี้ยวเกิดขึ้น เมื่อเล่าปี่และคณะกำลังหลบหนีการรุกรานของโจโฉมาจากเมืองซินเอีย โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองกังเหลง แต่ด้วยความที่มีชาวเมืองซินเอีย และเมืองอื่นๆตามรายทาง อพยพตามเล่าปี่มาด้วย ดังนั้นแล้วเล่าปี่และคณะจึงไม่สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วตามที่วางแผนเอาไว้ ด้วยเหตุนี้เอง กองทัพของโจโฉจึงติดตามมาทันกับกองทัพของเล่าปี่ที่เขตแดนของเมืองตงหยง ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่า กองทัพอันมีกำลังพลจำนวนมหาศาลของโจโฉจะสามารถทำลายกองทัพของเล่าปี่อันมีจำนวนทหารเพียงน้อยนิดได้อย่างง่ายดาย ส่วนขุนพลเอกนายต่างๆของเล่าปี่ก็แตกกระจัดกระจายไปคนละทิศทาง สถานการณ์อันเลวร้ายของเล่าปี่และคณะในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของจูล่ง แต่เหตุการณ์ที่คาบเกี่ยวกับวีรกรรมในครั้งนี้ของเตียวหุยก็คือ หลังจากที่ขุนศึกจูล่งหอบหิ้วพาอาเตา ผู้เป็นบุตรชายของเล่าปี่หนีมาทางสะพานเตียงปันเกี้ยว ท่านขุนศึกขี้เมาเตียวหุยก็รับหน้าที่ป้องกันกองทัพของโจโฉให้กับจูล่งทันที โดยเมื่อท่านขุนศึกขี้เมาพิจารณาภูมิประเทศรอบๆสะพานเตียงปันเกี้ยวแล้ว เตียวหุยก็เกิดความคิดที่จะทำกลอุบายขึ้นมาดังนี้ ครั้นถึงต้นสะพานเตียงปันเกี้ยว จึงเห็นป่าอันหนึ่งข้างทิศตะวันออกก็พาทหารเข้าไป จึงตัดเอากิ่งไม้มาผูกหางม้าเข้าแล้วสั่งว่า ถ้าเห็นกองทัพโจโฉยกมา จงตีม้าให้วิ่งวกเวียนไปในป่าให้ผงคลีฟุ้งตลบขึ้น กองทัพโจโฉไม่รู้ก็จะสำคัญว่าซุ่มคนอยู่ในป่าเป็นอันมาก ด้วยแผนการเช่นนี้ของเตียวหุย เมื่อกองทัพของโจโฉติดตามจูล่งมาถึงสะพานเตียงปันเกี้ยว และเห็นเตียวหุยยืนจังก้าขวางสะพาน พร้อมกับมีม่านฝุ่นตลบขึ้นมาจากป่าทึบใกล้กับสะพานเช่นนี้แล้ว บรรดาขุนศึกของโจโฉก็หยุดยั้งขบวนทหารของตนไว้เพียงเท่านั้น เนื่องจากกลัวว่าขงเบ้งจะซุ่มทหารจำนวนมากเอาไว้ในป่า ในขณะที่กลอุบายของเตียวหุยกำลังดำเนินไปอย่างแนบเนียนเช่นนี้ ท่านขุนศึกขี้เมาของเราก็กลับกระทำการไปไม่ตลอด กล่าวคือ เมื่อเตียวหุยเห็นว่ากองทัพของโจโฉหยุดชะงักอยู่เช่นนี้แล้ว เตียวหุยก็สั่งให้ทหารของตนทำลายสะพานเตียงปันเกี้ยว เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารของโจโฉติดตามมา เตียวหุยรีบนำวีรกรรมของตนในครั้งนี้ ไปเล่าให้กับพี่ชายร่วมสาบานของตนฟังด้วยความดีใจ แต่แทนที่เล่าปี่จะชื่นชมที่น้องชายของตนสามารถทำกลอุบายป้องกันข้าศึกได้เช่นนี้ เล่าปี่กลับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า อันตัวเจ้านี้มีฝีมือกล้าหาญก็จริง แต่ทว่าเสียดายทำอุบายมิตลอด ซึ่งเจ้าชักสะพานเสียทั้งนี้ เหมือนจะบอกแก่โจโฉว่ามีคนน้อยให้ตามมา ถ้าเจ้ามิชักสะพานเสีย โจโฉก็จะสำคัญว่าซุ่มคนไว้ในป่ามากจะกลัวอยู่ เล่าปี่ว่าดังนั้นแล้วก็พาทหารบากลงทางลัดจะไปท่าฮันจิน เมื่อเล่าปี่มองเห็นจุดบอดในกลอุบายนี้ของเตียวหุยแล้ว เหตุใดบุคคลผู้เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมดังเช่นโจโฉจะไม่อาจรู้ได้ ดังนั้นแล้วกลอุบายที่เตียวหุยเริ่มต้นเอาไว้อย่างแนบเนียน จึงไม่สามารถดำเนินไปถึงจุดที่สุด ตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ได้ แต่กระนั้นก็ตาม กวนอูก็นำกำลังทหารจากเมืองกังแฮมาช่วยเล่าปี่ไว้ได้ทัน ความล้มเหลวของเตียวหุยในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่าการที่เตียวหุยเชี่ยวชาญแต่การใช้กำลังในการรบ ทำให้เขาขาดความสามารถในการใช้สติปัญญากระทำการต่างๆ ให้ลุล่วง เตียวหุยมุ่งหวังที่จะสร้างอุปสรรคในการข้ามแม่น้ำฮันกังให้กับกองทัพของโจโฉ โดยที่ท่านขุนศึกขี้เมาไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบเลยว่า การที่ตนสั่งให้ทหารรื้อสะพานออกเช่นนี้ เป็นการแสดงให้โจโฉทราบอย่างชัดเจนว่า ตนเองกลัวว่าโจโฉจะสั่งให้ทหารเคลื่อนกำลังติดตามต่อไป หากเตียวหุยทำใจดีสู้เสือ โดยไม่ได้สั่งให้ทหารของตนทำลายสะพานเช่นนี้ ท่านมุขมนตรีโจโฉก็อาจจะคิดว่าขงเบ้งหรือเตียวหุยซุ่มทหารจำนวนมากไว้ในป่าใกล้กับสะพานเตียงปันเกี้ยวจริงๆ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นสอนให้เราได้รู้ว่าการที่จะกระทำการสิ่งใดนั้น การเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เช่นเดียวกับการดำเนินสิ่งเหล่านั้นไปให้ถึงจุดที่สุดอย่างงดงาม วีรกรรมของขุนศึกขี้เมา เตียวหุยเอ็กเต็ก ใช่ว่าจะมีเพียงเท่านี้ ยังมีวีรกรรมอื่นอีก ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการใช้พละกำลังในการรบ แต่ขาดความสามารถด้านสติปัญญาของน้องชายร่วมสาบานของเล่าปี่ ผู้มีกิริยาดังม้าควบ เสียงดังฟ้าร้องอย่างเตียวหุย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในคลิปหน้า และขอเชิญร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ